อ่าสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมก็เอ่อก่อนอื่นที่จะมาเข้าเรื่องของ Grab การสมัครของ GrabFood Hybrid GrabFood Champion และ GrabFood X นะฮะก่อนที่เราจะไปเริ่มของการสมัครเรา ผมจะมาเข้าเรื่องก่อนว่าเออวันก่อน ก่อนที่จะมาทำงานนะฮะก็ได้เจอ พี่ๆสายพานขาด อยู่สองคันนะฮะซึ่งมันเป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับสำหรับเรื่องสายพานเนี่ย บางทีเราไปรับงานไกลๆแล้วไปเจอ ปัญหาสายพานขาดเนี่ย แล้วเราไม่มีที่เปลี่ยนแล้วมันอาจจะเป็นช่วงมืดหรือช่วงที่จะต้องรีบกลับบ้านเคอร์ฟิวแล้วเนี่ยมันอันตรายนะผมเจอพี่อยู่คนหนึ่งผมไม่ทราบว่าแกชื่ออะไร แกเป็น GrabFood เหมือนกันฮะแกเป็นแชมเปี้ยน ผมก็ไปถีบรถให้แกสายพานขาด จริงๆแล้วมันอยู่ร้านอะอยู่ไม่ไกลแต่ร้านมันปิด เพราะว่าเขาจะต้องปิดก่อนเคอร์ฟิวก่อนสี่ทุ่มนะฮะก็เลยเป็นปัญหาที่ว่าเราจะต้อง ให้พี่เขากลับบ้านไปผมก็ถีบยันไปให้แกไปยันบ้านนะครับแถวแถวแถวซอย โชคชัยสี่ผมเจอแกพอดี ก็อยากจะมาบอกว่าสายพานเนี่ย มันเป็นอะไรที่อันตรายกับรถออโต้นะผมบอกเลยนะฮะบางทียังไม่ครบกิโลมันก็ขาดได้นะฮะบางคนเขาบอกว่าให้หงายสายพานดูนะฮะว่า ว่าช่วงช่วงตรงเนี้ยมันแตกหรือเปล่านะฮะ อ่า บางคนบอกว่าถ้าแตกแล้วก็เปลี่ยนได้เลยประมาณหมื่นถึงหมื่นกว่าโลเงี้ยก็เปลี่ยนได้เลยนะฮะแต่ของผมนะดูนะฮะ นี่นะฮะ ไม่ไม่ยังไม่แตกเท่าไหร่นะยังยังแบบยังพอใช้งานได้นะฮะแต่ว่าดูตรงนี้นะฮะ นี่ฮะเพื่อนๆดูตรงนี้นะฮะ เนี่ยบิน บินหมดแล้วนะฮะบิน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  บินหมดเลยนะฮะบางทีเพื่อนๆไปทำ ชามไปทำ ไล่เม็ดทำชามกัดชามทำอะไรมาเงี้ยมันอาจจะไปไวกว่า ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า มันจะไปเมื่อไหร่นะฮะเพื่อนๆคอยหมั่นตรวจสอบแล้วกันนะฮะให้ช่างเขาดูก็ได้ หรือถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนเองไม่เป็นก็ให้ช่างเขาดูนะฮะว่าเฮ้ยตรงนี้เรามันแตกหรือยังถ้าไม่แตก ก็จับกิโลไว้เลยนะฮะหมื่นบวกลบหมื่นกิโลบวกลบก็ ก็ก็รีบเปลี่ยนก็ดี เพราะว่ามัน มันก็อันตรายนะฮะเส้นหนึ่งก็ประมาณสามสี่ร้อยก็ ก็ปลอดภัยไว้ดีกว่า อันนี้คือมาแชร์ประสบการณ์ให้ให้ฟังนะครับ เพราะว่าสายพานเนี่ยมันเป็นอะไรที่ มันบอบบางนะฮะมันเป็นมันเป็นเหมือนยางมันเป็นเหมือนมัน เหมือนพลาสติกหล่อหล่อมามันทำให้ขาดได้ง่าย ๆ มันไม่เหมือนรถโซ่ ถ้าพี่ๆขับพวกเวฟพวกอะไรเงี้ย มันเป็นรถโซ่มันเป็น รถที่สามารถ ขาดแล้วต่อได้ แต่ถ้าเป็นสายพาน มันต่อไม่ได้นะฮะมันขาดแล้วมันขาดเลย แล้วมันก็ไปไหนไม่ได้นะฮะอ่ะโอเคครับ ฝากไว้ให้ระวังกันด้วยนะครับ พี่ๆเป็นห่วงนะครับ อ่า มาพูดถึงเรื่อง จี บี อยากเป็น GrabFood Hybrid แล้วก็ GrabFood Hybrid อยากเป็น Champion GrabFood Champion <laughs> อยากเป็นเอ่อ GrabFood X อะไรประมาณนี้ ก็คือเรื่องมันก็จะมีอยู่ว่า เออพี่พี่ จี บี และหลายท่านก็มาถามว่าลงทะเบียนยังไงนะครับ ก็บอกได้เลยว่า ทุกๆวันพฤหัสอ่ะเขาจะมีให้ลงทะเบียนอย่างวันพฤหัสที่แล้วก็มีลงทะเบียนไปแล้วนะฮะเป็นรอบของวันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่เจ็ด วันที่ยี่สิบสี่วันที่เจ็ดก็คือ วิ่งให้ได้สิบสี่วันแล้วถึงจะ เอ่อปรับเปลี่ยน จาก จี บี เป็น GrabFood Hybrid นะฮะก็มีการสะสม รอบอยู่ที่สี่สิบห้ารอบ ในหนึ่งอาทิตย์นะฮะหนึ่งอาทิตย์เราต้องได้สี่สิบห้ารอบ และช่วงวันเสาร์อาทิตย์ต้องภายในวันเสาร์อาทิตย์นะเสาร์และอาทิตย์ต้องได้อีกสิบห้านะฮะคือรวมกันแล้วต้องให้ได้สี่สิบห้ารอบต่อหนึ่งอาทิตย์ทำสองอาทิตย์นะฮะถึงจะผ่าน คือถ้าลงทะเบียนแล้วทำแบบนี้ผ่านแน่นอนเดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้ให้ว่า มันมีรอบสี่สิบห้ากับสิบห้า แล้วเพื่อนๆก็เอาไปศึกษาดู ถึงแม้มันจะทำยากหน่อยก็ อดทนนิดนึงนะครับพี่ๆ จี บี พี่ๆที่เป็นไฮบริดหรือแชมเปี้ยนอยู่แล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่าการสมัครการอะไรมันก็ก็ขึ้นขึ้นขึ้นค่อนข้างง่ายนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ผมคิดว่า GrabFood Hybrid อ่ะมันจ่ายงานเร็วแล้วก็มันสามารถทำรอบได้ได้ดีนะฮะสำหรับ Grab ที่พี่ที่เป็น GrabFood Hybrid ใหม่ๆฮะมันมันมัน ระบบ เอ ไอ อ่ะมันสามารถจ่ายงานให้เรา ตลอดผมว่านะ แต่อยู่ที่พื้นที่ด้วยนะอย่าไปคิดว่ามันจะดีทุกที่นะผมชอบโบ๊ทอย่างเงี้ยว่าว่ามันจะ มันจะอยู่ที่พื้นที่ด้วยนะครับไม่ใช่อยู่อยู่อยู่ว่าโซนเงียบๆแล้วเราไปนั่งโซนเงียบๆแล้วมันจะจ่ายมันบางทีมันก็ไม่จ่ายบางทีอยู่ที่ลูกค้าด้วยนะฮะว่าเขาอาจจะสั่งหรือไม่สั่งนะฮะ อ่าก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็ขั้นตอนการลงทะเบียนก็ อย่างที่บอกไว้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วนะกันนะกันนะครับว่าเพื่อนๆจะได้เอาไว้ลงทะเบียนทุกวันพฤหัส เริ่มลงทะเบียนวันพฤหัสวิ่งวันศุกร์แล้วก็ไปจบ อีกวันพฤหัส หน้านะฮะประมาณนี้เป็นวงรอบหนึ่งอาทิตย์ ทำสองอาทิตย์อ่าก็ขั้นตอนในลิงก์ก็ในการสมัครนะก็มีชื่อกรอกชื่อสกุลแล้วก็เบอร์โทรทะเบียนรถอ่าทะเบียนรถนะฮะ แล้วก็เราก็จะ กดเลือกว่าเราจะเป็น GrabFood Hybrid GrabFood Champion หรือ GrabFood X อะไรประมาณนี้พี่ๆก็กดเลือกไปได้เลยแล้วก็ สำหรับพี่ๆที่เป็น Grab เออเป็น จี บี ถ้าจะสมัครเป็น GrabFood Hybrid สำคัญคือต้องใช้นะครับ มีเสื้อกับกระเป๋า กระเป๋าเล็กกระเป๋าเล็กกับเสื้อนะครับต้องใช้ถ่ายรูปคู่คู่กับกระเป๋าเสื้อแล้วก็บิลในการส่งอาหารรับงานฟู้ดอย่างเดียวนะฮะ รับงานฟู้ดอย่างเดียวเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับว่าวันฟู้ดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ที่พูดไปแล้วแล้วกันนะครับก็มีประมาณนี้ ก็อย่างที่บอกว่าการลงทะเบียนอ่ะมันลงง่ายแต่เวลาทำอ่ะมันทำยากนะครับ ซึ่ง จี บี กว่าจะขึ้นไฮบริดได้อ่ะ มันต้องเสียเวลาค่อนข้างมากบางทีงานไม่เข้าบางทีงานไม่เด้ง บางทีรออาหารนาน แล้ว เอ่อทำรอบไม่ได้ ก็มีนะฮะทำรอบไม่ก็ก็ไม่ได้ก็มีนะมันสะมันไม่มันไม่สามารถ ระบุได้เลยว่า วันนั้นเราจะเจออะไรบ้างฮะในหนึ่งอาทิตย์ บางทีเพื่อนๆทำรอบอาทิตย์ได้อาทิตย์อาทิตย์แรกทำได้อาทิตย์ที่สองเพื่อนๆทำไม่ได้เพื่อนๆก็ ถือว่าไม่ได้นะฮะต้องต้องเริ่มใหม่ในอีก สองอาทิตย์ ต่อไป อ่าสมมติอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ไม่ผ่านเพื่อนๆก็ต้องข้ามไปอีกนะฮะรออีกสองอาทิตย์นะฮะถึงจะผ่านถึงจะรับได้ได้รับการลิงก์ลิงก์ทำลิงก์ต่อไป ซึ่งมันค่อนข้างปวดหัวนิดนึงนะครับแต่ก็ขอให้เพื่อนๆอดทน ในการลงทะเบียนแล้วกันนะครับก็ มันอาจจะยากแต่ว่ามันก็ไม่ยากเกินไปนะครับแต่ก็อยู่ที่พื้นที่นะครับวันนี้ก็มาบอกให้ฟังแล้วกันนะว่าว่าขั้นตอนการสมัครก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมมีลิงก์ให้เช่นเดิมนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังรับชมกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ